KO ตัวนี้เห็นผลชัดเจนค่ะ อาการวูบหน้ามืดของเราก็ไม่เป็นอีกเลยค่ะ ตั้งแต่ 10 วันแรกค่ะดีขึ้นตั้งแต่ 10 วันแรก เมื่อก่อนนี้จะเป็นคนหน้ามืดบ่อยค่ะ แล้วก็ เลือดจางค่ะ ก็มีบ้านหมุนบ้านหมุนแล้วก็วูบ
อ๋อบ้านหมุนวูบ
ค่ะ ถ้าวันไหนที่เรานอนไม่ค่อยหลับ วันนั้นเราจะวูบประมาณ
อืม
2-3 ครั้งต่อวันเลย
ค่ะ โอ้โหก็คือ อ่ะเป็นถี่
ช่วงที่เรากำลังนวดลูกค้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราหน้ามืดเราวูบอย่างเงี้ยเราก็ต้องพักซึ่งมันชะงักกับการทำงานนะคะ
ค่ะ อืม อืม
เป็นมาเป็น10 ปีแล้วค่ะ
10ปี
ช่วงที่วูบมาเนี่ย มันตาเราจะมัว เราจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ามันจะลายๆค่ะ
อืม ค่ะ อืมตามัวมองไม่ค่อยไม่ชัด
ใช่เหมือนบ้านมันหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านหมุนมองไม่ชัดมันมึนงงอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ ค่ะ คือความดันต่ำโรคที่เป็นที่เราเป็นเนี่ย มันลำบากกับการใช้ชีวิตนะคะ
อืม
มันอันตรายด้วยค่ะ
ค่ะ
บางทีเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยแล้วหน้ามืดอย่างเงี้ยเราก็ต้องจอดรถ พักก่อนค่ะ
อืม
ไปต่อไม่ได้
ค่ะ
ช่วงถ้าวันไหนที่เรานอนไม่พอเนี่ย เราจะเป็นบ่อยค่ะ
อืมก็อันตรายเหมือนกันนะคะ
อันตรายค่ะอันตราย
อืม มันมีสัญญาณเตือนไหมก่อนเราเป็นนะคะ
มันจะมีแสงเข้ามาในตาก่อนค่ะ
อ๋อมีแสงเข้ามาในตา
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะมึนๆแล้วมันก็ หน้ามืดเลย
อ๋อเราก็ต้องพักจอดก่อน
ใช่ต้องพักจอดหลับตาก่อนสักพักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หาอาหารเสริมมาบำรุงเรื่อยๆอะค่ะทานมาหลายตัวแล้วค่ะ แต่ทาน KO ตัวนี้เห็นผลชัดเจนค่ะ อาการวูบหน้ามืดของเราก็ไม่เป็นอีกเลยค่ะ ตั้งแต่ 10 วันแรกค่ะ 10 วันแรกค่ะ
โห10วันแรกก็คือหนึ่งแผง
พี่ก็ทานมาเรื่อยๆจนหมดกล่องหนึ่ง
หมดกล่องหนึ่งแล้วมันดีขึ้นยังไงคะ
นะคะ แล้วพี่ตอนนี้พี่ไม่เป็นอีกเลยค่ะ แล้วพี่ไม่มีอาการง่วงนอน
ไม่ ไม่ง่วงนอน
ไม่นอนกลางวัน ก็ทานมาเรื่อยๆจนหมดกล่องก็คือมันก็ไม่วูบอีกเลยค่ะ
อืมก็คืออาการวูบไม่มีแล้วเวียนหัวไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะไม่ เวียนหัวแล้วค่ะ
อืมแล้วอย่างอื่นเราได้ไหมตาที่เราเคยมัว
ก็ไม่มัวแล้วค่ะ
ไม่มัวคือมันชัดขึ้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่หนึ่งมั่นใจใช่ไหมคะว่าเราทาน KO แล้วดีขึ้นจากอาการต่างๆที่พี่เป็นนะคะเพราะว่า KO
มั่นใจค่ะ มั่นใจค่ะ
อืมมั่นใจเพราะทาน KO จริง
ค่ะ เพราะว่าทาน KO ตัวเดียวค่ะ
ๆอืมพี่หนึ่งประทับใจมากๆกับ KO ไหมคะ
ประทับใจมากเลย
ถ้ากินดีอย่างนี้พี่หนึ่งอยากจะบอกต่อกับคนที่เรารู้จักยังไงบ้างอะคะ
ก็ฝากถึงคนที่ยังไม่ได้ทานนะคะ ก็คือบอกว่าพี่ก็ทานจริงค่ะ แล้วก็ดีขึ้นจริง
KO คุ้มไหมคะที่เราจากเงินที่เราซื้อไปอะค่ะ
คุ้มมากเลยค่ะ คุ้มกับ
อืม
สุขภาพที่เราได้กลับคืนมาค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็โทรมาหาป๊อกได้เลยนะคะ ตอนนี้ป๊อกก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่เขตมีนบุรีนะคะ ก็โทรมาหาป๊อกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 094 982 2454 หรือ 099 395 1478 นะคะ ป๊อกยินดีที่จะให้คำปรึกษาและแนะนำวิธีการทานที่เห็นผลที่สุดค่ะ